สวัสดีครับ สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเมดิโอนะครับถนนนิมิตรใหม่ซอยนิมิตรใหม่ สิบสามทับสิบเอ็ด นะครับก็มีทาวน์เฮาส์หลังมุมสวยๆนำเสนอหนึ่งหลังนะครับนี่ เป็นทาวน์เฮาส์ไซส์ใหญ่นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ตารางวา มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับหน้าบ้านกว้างนะครับกว้าง หก เมตรนะครับจอดรถในบ้านได้ สอง คันสบายๆเลย หลังนี้ไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับก็ใกล้สวนหย่อมใกล้สโมสรสระว่ายน้ำนะครับโครงการนี้เป็นทาวน์เฮาส์ เพียงไม่กี่แห่งนะครับที่มีสโมสรสระว่ายน้ำนะครับ นี่เลยนี่เลยก็เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมนะครับ renovate ให้แล้วสวยๆนะครับเป็นหลังมุมนอกด้วยทำเลดีโปร่งแบบนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ตารางวา ด้านหน้าเนี่ยต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับ รวมถึงด้านข้างด้วยทำหลังคากันสาดไว้ให้เรียบร้อย จอดรถในบ้านได้ สอง คันนะครับ หน้าบ้านกว้างมากนะครับ หก เมตร จอดในบ้านได้ สอง คัน ด้านข้างได้อีก สอง คัน หน้าบ้านได้อีก หนึ่ง คันนะครับ ก็ สี่ห้า คันจอดได้นะครับ หลังนี้ถ้าด้านใดที่มีรถเยอะนะครับ หลังนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ หลังคาใช้วัสดุอย่างดีนะครับ เป็น พี ยู โฟมโครงเหล็กแบบนี้ พื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆแล้วนะครับ แบบนี้เลย หมู่บ้านเมดิโอนะครับ ถนนนิมิตรใหม่ โครงการนี้อยู่ติดถนนนิมิตรใหม่นะครับ อยู่ซอยนิมิตรใหม่ สิบสามทับสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ใกล้อะไรบ้าง เซเว่น อยู่หน้าปากซอยเลย เข้าซอย หลังนี้เข้าซอย จากถนนนิมิตรใหม่เข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะ แล้วก็เซเว่นอยู่หน้าปากซอยเลย เดินเข้าออกได้นะครับ เดินไปซื้อของเซเว่นได้นะครับ ใกล้อะไรอีกเอ่อถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปก็ ไปตรงแยกไฟแดงนะครับ ที่จะเลี้ยวซ้ายไปตลาดหทัยมิตรเนี่ยประมาณกิโลครึ่งนะครับ ตลาดหทัยมิตรประมาณ สาม กิโล โรงเรียนสารสาสน์นิมิตรใหม่นะครับ ประมาณ สอง กิโลครึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ตลาดมีน ตลาดมีนก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณสักหก หกกิโลได้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่ ประตูหน้าต่างเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ หลังนี้ของแถมเยอะมากนะครับ เหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่านนะครับ แถมให้ทั้งหมดนะครับ นี่เลยมีแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ โถงชั้นล่างอ่ะเดี๋ยวดูข้างๆกันนิดนึง นี่ด้านข้างมีพื้นที่เหลือนะครับ ตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยเหลือ แล้วก็ทำหลังคาทำกันสาดไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ นี่เลยนี่เลยนะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่เข้ามาถึงชั้นล่างพื้นก็เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ หกสิบคูณหกสิบ เซน ผนัง ผนังบ้านหลังนี้นะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ก็เป็นวอลเปเปอร์นะครับ ติดวอลเปเปอร์ไว้ให้ นี่ลวดลายสวยงามแบบนี้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ชั้นล่าง นี่แบบนี้ ผ้าม่านแถมให้นะครับสองชั้นด้วยผ้าม่านแล้วก็มีผ้าโปร่งด้วยนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดมีแล้วนะครับ นี่ครบเลยครบเลยหลังนี้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าอย่างเดียวนะครับอยู่ได้เลยนะครับ แถมแอร์ให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับตัวใหญ่ๆเลย ของของโถงชั้นล่างนะครับ นี่นะครับนี่นะครับอ่า ห้องน้ำมีสามห้องนะมีชั้นล่างหนึ่งห้องแล้วก็ชั้นบนสองห้องนะครับ นี่ห้องน้ำก็ แบบนี้เลยยังใหม่นะครับ โครงการนี้ยัง ยังใหม่นะครับประมาณสักสิบปีสิบประมาณสิบเอ็ดปีนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จัดว่ายังเป็นโครงการที่ใหม่อยู่นะครับ นี่เลยอ่าโอเคห้องโถงมาถึงนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปตัว L นิดๆนะครับ ตรงนี้มีประตูนะครับประตูกั้นเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นครัวนะครับต่อเติมเพิ่มนะครับทำให้ใหญ่ๆเลยเต็มพื้นที่ด้านหลังเลยนะครับก็มีประตูปิดตรงนี้เวลาทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นจะได้ไม่เข้ามารบกวนภายในตัวบ้านนะครับ นี่เคาน์เตอร์ก็ทำให้ built-in สวยๆเลยนะครับเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับเป็นรูปตัว ไอ แบบนี้แผ่น top สีดำนะครับแถมซิงค์สแตนเลสสองหลุมด้านล่างก็ใส่บานซิงค์ให้อย่างดีนะครับนี่แบบนี้เลย ด้านข้างตรงนี้ก็มีประตูออกไปด้านข้างนะครับ ฮูดดูดเอ่อเครื่องดูดเครื่องดูดควันนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้มีปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับติดตั้งให้แล้วนะครับเรียบร้อย ด้านโน้นก็ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะครับมีท่อนเอ่อมีช่องน้ำทิ้งอยู่แล้วก็มี ก๊อกน้ำดีมีปลั๊กไฟตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้นะครับ อ่ะโอเคหันกลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านหลักกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นมุมห้องโถงนะครับชั้นล่างจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับกว้างกว้างมากนะครับในในระดับทาวน์เฮาส์นะครับจัดว่ากว้างมาก นี่เลย ยี่สิบเก้าจุดเก้า ตารางวานะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำ หมู่บ้านเมดิโอถนนนิมิตรใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อนะครับบันไดทางขึ้นนะครับนี่อยู่ตรงนี้โครงสร้างเป็นคอนกรีตนะครับพื้นไม้แบบนี้บันไดทางขึ้นนะครับ ก็บันไดจะวนนิดนึงนะครับขึ้นมาถึงชั้นสองเนี่ยพื้นเป็นลามิเนตนะครับ เดินขึ้นมาเลี้ยวขวาก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับทิศใต้ นี่ห้อง master ก็เต็มพื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านหลังนี้เลย ก็ลงเตียงห้าฟุตได้หกฟุตพอได้อยู่นะครับ ผนังเป็นวอลเปเปอร์นะครับลวดลายแบบนี้ ฝ้าชั้นบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเพดานสูงนะครับ สูงมากชั้นบน ดูโปร่ง นี่เลยนี่เลยอ่ะโอเคห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับเป็นห้อง Master Bedroom ผ้าม่านให้ให้อย่างดีเลยนะเป็นกัน ยู วี แบบนี้ให้แบบสองชั้นนะครับผ้าม่านแล้วก็ผ้าโปร่งด้วยนะครับ นี่ห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ก็ ห้องน้ำยังจัดว่ายังใหม่สภาพยังใหม่อยู่นะครับ บุผนังชนฝ้าเพดานทั้งสี่ด้านแบบนี้ นี่เลยนี่เลยอ่าโอเค ห้องที่หนึ่งผ่านไปนะครับห้อง Master Bedroom นะครับ ออกจากห้อง Master Bedroom นะครับดูโถงบันไดชั้นบนกันนิดหนึ่งครับกว้างนะครับกว้างมากโถงบันไดชั้นบนครับเดินสะดวกเลยแหละ นี่เลยนะครับ ต่อกันด้วยห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่สามนะครับ นี่ก็แบบนี้เลย สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับ ต่อกันด้วยห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองนี่อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ เหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่านติดตั้งให้แล้วนะครับ นี่เลยนี่เลยห้องนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับลงเตียงหกฟุตได้ ตู้เสื้อผ้าห้าฟุตได้นะครับ นี่แบบนี้อันนี้ห้องที่สองนะครับถัดมาห้องที่สามนะครับก็อยู่คู่กันอยู่โซนด้านหลังทั้งคู่นะครับ แต่ห้องนี้จะเล็กกว่าห้องที่สองนิดนึง ก็ ห้องนี้ลงเตียงสักห้าฟุตพอนะครับห้าฟุตตู้เสื้อผ้าสามฟุตครึ่งห้าฟุต ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ห้องนี้มีหน้าต่างชุดเดียวนะครับด้านด้านหลังเป็นบานสไลด์แต่เปิดได้สองฝั่งเปิดได้กว้างอยู่นะครับนี่ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อทาวน์เฮาส์ไซส์ใหญ่นะครับ แถวแถวตลาดมีนแถวตลาดหทัยมิตรใกล้โรงเรียนสารสาสน์นิมิตใหม่นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับหมู่บ้านเมดิโอ ซอยนิมิตใหม่ สิบสามทับสิบเอ็ด นะครับก็สวยๆทำเลดีฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาวน์เฮาส์หลังมุมสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย